เกษตรบ้านๆสวนแมกไม้มนตราต้นไม้นานาพันธุ์
สวนแมกไม้มนตราต้นไม้นานาพันธุ์
เกษตรบ้านๆ สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เราก็จะพามาชมไม้ประดับมงคลอีกหนึ่งชนิดค่ะ ไผ่กวนอิม ก็เชื่อว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่คนรักต้นไม้สนใจซื้อมาปลูกกันอยู่ไม่น้อยเลยนะคะ เพราะจัดว่าเป็นไม้พุ่มที่เลี้ยงง่ายโตไว รวมทั้งได้รับความนิยมนำมาปลูกเพื่อประดับภายในบ้านด้วยค่ะ เรามาทำความรู้จักกับไม้พุ่มชนิดนี้ รวมถึงวิธีการปลูกและการดูแลรักษา รวมถึงการปลูกให้เสริมฮวงจุ้ยให้กับบ้านด้วยค่ะ ไผ่กวนอิมก็เป็นไม้ประดับประเภทพุ่มค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีชื่อเหมือนไผ่ แต่ก็อยู่คนละตระกูลกันนะคะ เพราะว่าต้นไผ่จัดเป็นไม้พุ่มวงหญ้า ผู้คนนิยมปลูกไผ่กวนอิมเป็นอย่างมาก ก็เพื่อที่จะคลายเครียดรวมทั้งเอาไว้เสริมดวง ตามความเชื่อเรื่องฮวงจุ้ยของชาวจีนอีกด้วยค่ะ สำหรับการปลูกไผ่กวนอิมภายในบ้านนั้น นอกจากจะเป็นต้นไม้ขนาดกระทัดรัดแล้วนะคะ ก็ยังเหมาะแก่การประดับภายในค่ะ ทำให้บ้านดูร่มรื่นสวยงาม เป็นไอเดียจัดสวนระเบียงคอนโด แล้วก็สามารถที่จะเลี้ยงดูได้ง่าย และไม่จำเป็นต้องออกแดดมากด้วยค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีความเชื่อว่าไผ่กวนอิมมีส่วนช่วยในการเสริมฮวงจุ้ยบ้านอีกด้วย โดยการปลูกและจัดวางไผ่กวนอิมไว้แต่ละจุด ก็จะช่วยเสริมเรื่องต่างๆค่ะ โดยทั่วไปแล้วผู้คนก็นิยมปลูกไผ่กวนอิมในดินร่วน หรือในน้ำนะคะ วิธีปลูกไผ่กวนอิมก็จะแบ่งออกเป็นสองแบบค่ะ ก็คือไผ่กวนอิมที่ปลูกในน้ำและไผ่กวนอิมที่ปลูกบนดินค่ะ ไผ่กวนอิมที่ปลูกในน้ำนะคะ เราก็จะเตรียมก้อนกรวดสำหรับปลูกต้นไม้ไว้ประมาณนึงค่ะ แล้วก็นำมาล้างน้ำให้สะอาด เตรียมพร้อมลงกระถางค่ะ โดยก้อนกรวดนี้จะช่วยยึดต้นไผ่กวนอิมไม่ให้ล้มแทนการใช้ดินค่ะ จากนั้นก็นำไผ่กวนอิมใส่ภาชนะที่เตรียมไว้โดยเลือกภาชนะใสนะคะ เพื่อให้มองเห็นรากของต้นไม้ รวมทั้งระดับน้ำที่ใช้เลี้ยงก็กะให้พอดีด้วยนะคะ แล้วก็จึงนำก้อนกรวดมาจัดเรียงเพื่อตั้งต้นไผ่กวนอิมให้ตรงค่ะ เติมน้ำสะอาดลงไป โดยกะให้ปริมาณท่วมรากของต้นไผ่กวนอิม และหมั่นดูแลต้นไผ่ให้เจริญเติบโตตามธรรมชาติค่ะ เราก็มาดูวิธีการปลูกไผ่กวนอิมที่ปลูกในดินนะคะ ก็จัดเตรียมภาชนะหรือกระถางที่มีขนาดพอดีนะคะ ก็เลือกที่รับกับต้นไม้ขนาดต้นของไผ่กวนอิมด้วยนะคะ หากปลูกหลายต้นก็เลือกภาชนะที่มีขนาดใหญ่ ตามความเหมาะสมค่ะ แล้วก็จึงเลือกดินนำมาผสมกับดินที่ใช้ปลูกแคคตัสค่ะ หรืออาจจะนำมาผสมกับดินร่วน พีท มอส และทราย เพื่อให้ได้ดินที่มีเนื้อดินและความชุ่มชื้นในการปลูกไผ่กวนอิมได้พอดีค่ะ จากนั้นก็นำดินลงในภาชนะหรือกระถางที่เตรียมไว้ จากนั้นรองฐานภาชนะด้วยก้อนกรวดหรือเศษกระถางให้สูงขึ้นประมาณ หนึ่งถึงสอง นิ้วค่ะ เพื่อช่วยชะลอน้ำไม่ให้น้ำไหลซึมเร็วเกินไปค่ะ ต้นไม้จะได้ดูดซึมน้ำได้ เมื่อให้น้ำแต่ละครั้งนะคะ อีกทั้งยังตัดรากไผ่กวนอิมที่เน่าออกให้ไปในตัวค่ะ นำไผ่กวนอิมมาชะล้างรากและลำต้นให้สะอาด ตัดใบที่เหลืองออกทิ้งไป ปักต้นไผ่กวนอิมลงดินโดยปักให้ลึกประมาณ สอง นิ้วค่ะ สำหรับการดูแลไผ่กวนอิมนะคะ การดูแลไผ่กวนอิมให้ถูกวิธีจะช่วยเลี้ยงให้ต้นไม้นี้สามารถเจริญเติบโตขึ้นมาได้อย่างสมบูรณ์ ไผ่กวนอิมเป็นต้นไม้ที่เลี้ยงง่าย ซึ่งสามารถดูแลได้ง่ายค่ะ หากปลูกไผ่กวนอิมในน้ำ ก็ควรที่จะเปลี่ยนน้ำทุก เจ็ดถึงสิบ วัน โดยทำความสะอาดก้อนกรวดและภาชนะที่ใส่เลี้ยงต้นไผ่ด้วยอย่างสม่ำเสมอค่ะ สำหรับผู้ที่ปลูกไผ่กวนอิมในดินนะคะ ก็ควรหมั่นรดน้ำเมื่อเห็นว่าลำต้นเริ่มแห้งค่ะ โดยให้สังเกตตรงลำต้นที่โผล่พ้นจากดินมาประมาณ หนึ่งถึงสอง นิ้วค่ะ ก็อาจจะใส่ปุ๋ยบ้างนะคะ ซึ่งเป็นปุ๋ยที่ไม่ได้มีความเข้มข้นมาก ก็อาจจะให้สักเดือนละครั้งนะคะ เพื่อเร่งให้ใบมีความสวยงามยิ่งขึ้นค่ะ และก็ควรที่จะตั้งกระถางไว้ในที่ร่มนะคะ เพื่อให้โดนแสงแดดบ้างเล็กน้อย แต่เลี่ยงรับแดดโดยตรงค่ะ เพราะต้นไม้จะโตได้เร็วนะคะ แต่ถ้าหากว่าใบเริ่มที่จะออกสีซีด ก็อาจจะนำออกไปรับแดดบ้างเป็นบางครั้งค่ะ เพราะว่าไผ่กวนอิมเองก็จะสามารถเจริญเติบโตได้ดีในที่ที่มีอุณหภูมิพอเหมาะ และก็ควรที่จะระมัดระวังไม่ให้แมวหรือสัตว์เลี้ยงอื่นนะคะมาเข้าใกล้ เพราะว่าไผ่กวนอิมเป็นพิษต่อแมวค่ะ สำหรับต้นไม้ที่เราปลูกนะคะ ก็เปรียบเหมือนสมาชิกในบ้าน คุณอาจจะต้องคอยดูแลสังเกต ประคบประหงมตามสมควร เพื่อให้เติบโตและงอกงามอยู่คู่กับเราไปนานแสนนานค่ะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ เราก็ได้นำภาพของไผ่กวนอิมเขียวค่ะ ซึ่งออกดอกแล้วและดอกก็มีลักษณะที่สวยงามมากมาให้ชมกันด้วยค่ะ ก็ไม่บ่อยนักนะคะที่เราจะมีโอกาสได้เห็นดอกของไผ่กวนอิมค่ะ สำหรับต้นนี้ก็ใช้เวลาหลายปีทีเดียวค่ะ กว่าที่เขาจะออกดอกได้หนึ่งครั้งนะคะ ไผ่กวนอิมก็ยังเป็นไม้ประดับที่มีความสวยงาม และมีความเป็นสิริมงคลอีกด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้เกษตรบ้านๆก็นำไม้มงคลไม้ประดับสวยๆมาให้ชมกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับช่องเกษตรบ้านๆกันด้วยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆของช่องเกษตรบ้านๆในคลิปต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้เกษตรบ้านๆลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ